คิดถึงคุณจังของเรานะคะ เราก็ยังคงอยู่กับเต็นธีรภัค The Smile เอ้ย The Smile อดีตสมาชิก Smile Buffalo The Smile Buffalo สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เราคุยกันไปแล้วถึงการออกอัลบั้มในนามของ Smile Buffalo 5 ชุดในการ EMI 3 ชุดแกรมมี่อีก 2 ชุดสุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไป
ครับ ครับ
แต่ไอ้การแยกย้ายวงเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะแบ่งกันไหมสมมติ 4 คนจะแบ่งเป็น 2 2 แต่นี่เหมือนกับแบ่งเป็น 3 1 หรือเปล่าหรือว่าไงฮะคือตอนนั้นเขาแบ่งยังไง
คือก็พี่เชษกับพี่หนึ่งเขาก็ไปทำโปรเจกต์ด้วยกัน
เชษกับหนึ่งไปด้วยกัน ดิดกับเต็นไปด้วยกัน
ส่วน ดิดเขาก็จะเขาก็อยู่ของเขา
อืม
เขาก็เล่นดนตรีส่วนผมก็จะเป็นในของฐานะของโปรดิวเซอร์แต่งเพลง
อ๋อก็แยกกันไป
ครับ
เราในฐานะนักแต่งเพลงเรายังคงอยู่ที่บริษัทเดิมไหมฮะแกรมมี่
อยู่แกรมมี่ครับ
อยู่แกรมมี่เหมือนเดิมก็ทำเพลงเบื้องหลังให้กับศิลปินหลายคน
ใช่ครับ ครับ
อย่างเช่นใครบ้างคะ
ถ้ายุคแรกๆเลยที่เริ่มทำตอนนั้นก็มีวงวาสนา
วาสนา
มีเฮอริเคนมีน้องนินา
เฮอริเคน นินา
วง R&B ซึ่งก็คือบีพิริพัฒน์
อื
แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆมีน้องแพรวคณิกุลมีน้องแหนมมีแคลรี่บาบา
มจำได้ อืมอันนี้เริ่มมารุ่นใหม่ๆแล้ว
แล้วก็ ชายรุ่นใหม่ๆแล้วก็ทำเพลงประกอบพวกละครช่องสามเยอะมากที่ก็จะทำ
อืม อ๋อเช่นเรื่อง
คือเดี๋ยวก่อนนะผมลืมชื่อเรื่อง <laughs> มันหลายเรื่อง
อ๋อเพลงก็ได้เพลง
เพลงสมมติถ้าตอนนั้นก็มี ให้ฉันดูแลเธอ
ให้
ที่ให้ฉันดูแลเธอ
ดูแลเธอรักเธอได้ไหมใช่ไหม
ใช่ครับของเรื่องแหนมแล้วก็มีคือส่วนใหญ่เพลงตอนนั้นจะเป็นช่วงของละครมากดราม่าตลอด
อ่า อืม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 
2-3 ปีเลยก็คือปีหนึ่งแต่งประมาณ5-6เพลง
อ๋ออ๋อไม่น่าเลยอินกับละครอยู่กับภาพยนตร์เลยใช่ไหมเลยอินไปเลยใช่ไหม
ครับใช่ ใช่ครับ
เออเพราะว่าเราต้องอ่านเนื้อเรื่องของแต่ละเรื่องด้วยแล้วถึงจะแต่งออกมา
ใช่คือตอนนั้นทำงานร่วมกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์
อ่าหนึ่งณรงค์วิทย์
พี่หนึ่งเขาจะรับผิดชอบเรื่องของเนื้อร้องแต่คือก็ต้องดูเหมือนกันเรื่องอารมณ์เพลงผมก็จะดูเรื่องของดนตรี
อืม อืม ดนตรีทำนองอืมค่ะก็อยู่แกรมมี่นานไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ อยู่ช่วงแรกอยู่ประมาณ4 ปี
โอ้4 ปีก็นานนะ
ครับแล้วก็
อืม แล้วไปไหนต่อฮะ
ไปอยู่ที่ RS 1ปี
จากแกรมมี่ไป RS เลย
ครับ
RS อยู่ปีเดียวพอนะ <laughs> ปีเดียวพอ
ปีหนึ่ง
ทำไมอยู่ปีเดียวอะแกรมมี่ก็สี่นะ
เพราะว่า
หรือว่าทางมันคนละทาง
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไปอยู่ที่แกรมมี่ก็ทำน้องโมเม
อยู่ RS ทำโมเม
นาตาลีแจสกี้แล้วก็มีโจธนรัตน์ซึ่ง
อืม อืม
ก็จริงๆ RS ก็
พระเจ้าพระอะไรนะโจทนะพระจันทร์
ใช่ไออะไรเว จำนามสกุลไม่ได้
จำจะ
ธนรัตน์ปิ่นเวหา
ธนา เป็นเวหาเพลงอะไรเกี่ยวกับจันจันเนี่ยเพราะมากเลย
ครับ
อะไรนะจำไม่ได้แล้ว
แต่ผมจะแต่งเพลงช้า
อ่า
แล้วก็คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้น
ค่ะ
RS ก็ค่อนข้างจะเข้มข้นเรื่องเพลงแดนซ์แล้วก็ไม่ใช่ทางผม
อ๋อใช่ตอนนั้นเพลงแดนซ์เขาเริ่มมาแล้ว
ใช่ผมก็คิดว่าเออน่าจะ
อืม เราน่าจะมาทางแนวช้าๆซึ่งเพราะๆ
ใช่ครับ ครับ
อืมค่ะ
แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับได้ไปลองทำงาน
ค่ะเอาหลังจากนั้นอยู่ RS 1 ปี
ครับ
แล้วไปไหนต่อฮะ
ก็เคว้งคว้างครับคือตอนนั้น <laughs> คือตอนนั้น
เคว้งคว้าง สลัญญาเลยเพลงเคว้งคว้าง
<laughs> คือตอนนั้นก็คือรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรที่มันใหม่
อ่า
กับชีวิต
อืม
คือแต่งเพลงก็แต่งมาแล้วก็คิดว่า อยากทำโซโล่อัลบั้มของตัวเอง
อ๋อ
ซึ่งก็ตอนนั้นก็สะสมเพลงมาประมาณหนึ่งแล้ว
อืม
ก็เลยเอากลับไปคุยที่แกรมมี่ปรากฏว่าคุยกับ
อ๋อ
ที่ Green Bean
กรีนบีนของพี่เล็กเทพสุบา
ตอนนั้นของพี่
ตอนนั้นกรีนบีน
จำไม่ได้ตอนพี่เล็กไปขึ้นไปทำเป็นผู้บริหารแล้ว
อ๋อค่ะ
ก็ไปเสนอปุ๊บก็ เขาก็ชอบโอเคก็ยังงงอยู่ว่าชอบได้ไงเพราะว่า
อืม
คือจริงๆเราก็ไม่ใช่คนที่ร้องเพลงมาแต่แรกเราเป็นนักแต่งเพลงและชุดนั้นก็ค่อนข้างจะ ประหลาดนิดหนึ่งเพราะว่า ผมน่าจะเป็นคนแรกๆที่แบบ featuring คนเยอะมาก
อืม
ร้องเองประมาณ 4-5 เพลงที่เหลือจะ featuring คนนู้นนี่มาร้อง
อ่าฮะ
เอาคนนี้มาเล่นดนตรี
เอามาช่วยหน่อยสิมาช่วยหน่อยเออโอเค
ช่วยหน่อยช่วยให้แบบอัลบั้มมันแข็งแรงตามให้เป็นตามฝันที่เราอยากให้เป็น
เออ เออ
เขาก็สนใจ ก็ได้ออกมาตอนนั้นก็
อืม
เพลงแรกก็เป็นเพลงนับหนึ่ง
อ่าอ่าก็ดังเลยแหละเพลงนี้
ก็ไม่ ได้คาดหวังเพราะจริงๆตอนแรกตั้งใจไว้อยากเอาเพลงที่เป็นเสียงคนอื่นร้องมากกว่ายังเขินๆอยู่
ค่ะ อืม แล้วใครใครมาร้องบ้างคะใครมา featuring บ้างเช่น
ก็มีน้องๆซาซ่า
ซาซ่า
แล้วก็มีตอนนั้นมี พี่เต้งพี่ชัยจิราธิวัฒน์ก็มา
อืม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 
แล้วก็มีพวกนักดนตรี
Spicy Dish นะ <laughs> เออ
ใช่ครับเป็นเจ้าของเนี่ยครับ แล้วก็มีนักดนตรีก็มีพวกวงซิลลี่ฟูลวงซิลวงโอ้โหเยอะมากตอนนั้นมีพวกเคเชนโด
อ่าอ่า อ่า อ่า
มากันหมดเลย
บีทีละตอนนั้นบียังอยู่
บียังอยู่ใช่ใช่
บีออกไปแล้วบีบีครเชนโดอ่าฮะ
ก็คือมาแจมกันสนุกครับ
ค่ะ อืมก็เรียกว่าก็เลยได้ทำอย่างสิ่งที่เราต้องการ
ใช่ครับ
อืมแล้วยังทำงานเพลงของคนอื่นๆต่อไปไหมคะ
ทำครับจริงๆนั่นคืองานหลักเลยงานหลักก็คือการ
อืม
produce ให้คนอื่นแล้วก็การแต่งเพลงให้คนอื่น
อืมมีประทับใจใครเป็นพิเศษไหมคะที่ทำงานเพลงมาด้วยกัน
ถ้า ที่ชอบ แล้วก็ต่อสู้กันมาด้วยกันก็คือน้องแหนมรณเดช
อืม อ๋อแหนมแหนมก็ดังเลยนะเพลงเขาโอ้โหหลายเพลง
ใช่เพราะว่าคือเขาอยู่แกรมมี่มานานอยู่เป็นแบบศิลปินฝึกหัดแล้วก็อยู่เราก็เห็นรู้จักมานาน แล้วอยู่จนแบบ รุ่นเดียวกับนิโคจนนิโคก็ออกชุด3ชุด4เขาก็ยังไม่ได้ออก
เนอะ
ซาซ่าเขาออกชุดไหนก็ยังไม่ได้ออก แล้วก็มีโอกาสได้ทำแบบก็อดทนมากทำชุดแรกก็เจ๊งสนิทเลยครับ
เอาเหรอเอ๊ะแต่แหนมเขาก็เพลงเขาดังมาจากละครเพลงละครเขาเยอะนะ
ไม่แต่คือ ใช่ครับคือชุดแรกไม่มีใครรู้ว่าก่อนที่มีให้ฉันดูแลเธอแบบร่วมแบบกอดคอร้องไห้กันเลยว่า
อืม อ๋อเหรอ
เราเจ๊งอีกแล้วนะ
อ๋อ
<laughs> แล้วก็จนแบบมาให้ฉันดูแลเธอแล้วอยู่
อืม
อันนี้ก็สิ่งที่ไม่ได้คาดว่าไม่คิดว่าจะดังจากเพลงนี้เพราะว่าน่าจะดังจากเพลงที่เป็นอัลบั้ม
อืม อืม
แต่ก็โอเคณจุดนั้นจากจุดนั้นปุ๊บแหนมก็โห
ตอนนี้แหนมก็งานเยอะเลยแล้วยังเล่นละครอีก
ใช่ครับ
เล่นละครร้องเพลง
ซึ่งก็ถือว่าแบบเขาก็ ดังตอน
มันเป็นช่วงนะมันเป็นช่วงจังหวะ
ดังตอนวัยรุ่นตอนปลายแต่ก็ยังทันนะ
อ่า มั่นคง
มั่นคง
อ่าตอนปลายมั่นคงแข็งแรงแล้ว
ฮะ
อ่า
ซึ่งตอนนั้นก็เหมือนจะหมดหวังแล้วแบบเพราะเขาคนอื่นเขาไปกันหมดแล้วแต่สุดท้ายตอนนี้ก็โอ้แหนมก็เป็นที่รู้จักของคน
อืม ค่ะ อืมแล้วตัวเต็นเองนอกจากอัลบั้มที่มี featuring หลายๆคนแล้วได้ออกอีกไหมคะ
ก็ออกไปอีกครับพอ พอหลังจากจบชุดแรกไปปุ๊บก็ คุยกับดิด
อืม
บอกเอ้ยเรามาทำโปรเจกต์ที่เป็นคืออยากทำเพลงร็อก
ก็คือดิดสมายนี่แหละนะอืม
ใช่แล้วก็เอ้ยทำโปรเจกต์แต่ก็เป็นโปรเจกต์ที่ชุดเดียวแหละคืออยากทำเพลงร็อกบ้างเพราะว่าจริงๆก็เบื่อ
อืม
เพลงละครแล้วเบื่อไอ้ชุดของเราแล้วเพลงป๊อป
อืม อืม
อยากทำอะไรที่แบบเหมือนสมัยบัฟนิดนึงแต่ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงโดยที่
อืม
ไม่ให้เหลือกลิ่นของสมัยบัฟอยากให้เป็นร็อกแบบ
ค่ะ
modern modern หน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยชวนดิดมาทำโปรเจกต์พิเศษสไนเปอร์
ก็ทำกันสองคนสไนเปอร์
ใช่ครับ
ค่ะเขาออกมากี่ชุดฮะสไนเปอร์
ชุดเดียวครับเพราะเป็นโปรเจกต์พิเศษ
ชุดเดียว อืม
เรื่องซึ่งเพลง คือก็ออกมาหลายซิงเกิลเพราะเพลงแรกๆที่เป็นเพลงหนักๆ แต่มาดังเพลงหนึ่งในล้าน
หนึ่งในล้านอืมอืมอืม
เป็นเพลงช้าผมร้องแล้วเพลงนี้ก็ได้แหนม
อืม
มาเล่น MV ให้
อืม
แล้วก็เป็นแบบปรากฏการณ์เลยก็คือตอนนั้น ในโลกของไซเบอร์ในอินเทอร์เน็ต
อืม
YouTube น่าจะเป็นเพลงที่ยอดเยอะที่สุด
ก็จะพูดถึงเยอะ อืม
ตอนนั้น
ไม่รู้จะทนได้นานเท่าไรอ้างว้างเดียวดายมานานนับปีต้องทนเหงาอยู่อย่างนี้อีกนานสักเท่าไร โลกนี้มีคนต้องกี่ล้านคนแต่ฉันคือคนที่ต้องเหงาใจหนึ่งในล้านมีบ้างไหมแค่เพียงใครสักคนที่มาเข้าใจ
ก็ได้แบ่งจาก YouTube ไหม
ไม่ได้แบ่งให้ครับ
ยังไม่ได้แบ่งตอนนั้นเขายังไม่แบ่ง
<laughs> คืออย่างนั้นแรกๆใช่
ตอนยังไม่แบ่งตอนนี้แบ่งยังคะ
เออ
ก็สุดท้ายเราก็ได้ทำงานอะไรหลายอย่างอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้ว่าบางทีอยากจะทำอะไรใหม่ๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
จนกระทั่งล่าสุดโปรเจกต์ใหม่ล่าสุด ตอนนี้อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่สหภาพดนตรีครับ
อ๋อนึกว่ากลับไปแกรมมี่และ RS แล้วก็กลับไป RS ไม่
เออ ครับ
มาสหภาพดนตรีนานยังคะ
ครับ 1 ปีครับ
เพิ่งมาอยู่1 ปี
ณตอนนี้ก็1 ปีพอดี
1 ปีกับโปรเจกต์ใหม่อันนี้มาพร้อมกันกับทางพี่โอมพี่ดี้อะไรป่ะ
อ๋อไม่ครับผมมาทีหลังครับพี่โอมพี่ดี้เป็นผู้ก่อตั้งยุคแรกครับพี่ป้อมด้วย
มา ค่ะ ก็ถือว่าเป็นชุดล่าสุดที่ออกภายใต้สหภาพดนตรี
ครับ
ซึ่งโปรเจกต์ใหม่นี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันเพราะได้ข่าวว่าเอา ภาพยนตร์มาประกอบเพลงไม่ใช่เพลงไปประกอบภาพยนตร์นะ
ครับ ใช่ครับ
เอาภาพยนตร์มาประกอบเพลงประกอบยังไงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ